เฮ้ยทุกคนดูคลิปนี้ดิ ลูกโป่งสามารถลอยขึ้นไปได้สูงถึงอวกาศได้จริงเหรอ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาพิสูจน์ให้รู้กันเลย จากคลิปที่เราเคยติด GPS ไปกับลูกโป่งดูว่ามันลอยไปไกลแค่ไหน ก็พบว่ามันลอยไปไกลเกือบ 80 กิโลเมตร วันนี้เราได้เตรียมลูกโป่งใบใหญ่ถึง 2 ใบ เราจะติดกล้องขึ้นไปและเอากลับมาด้วยเชือกที่ยาวสุดๆ แถมเราจะติดสิ่งของขึ้นไปด้วยนั่นก็คือกล้องมือถือ ทุกคนอยากให้เอาอะไรขึ้นไปอีกคอมเมนต์เอาไว้เลย หรือว่าจะเป็นชื่อตัวเอง ทีมงานรีบทำการผูกเชือกและติดของต่างๆ ไปกับลูกโป่งวันนี้เราจะติดมือถือแล้วถ่ายวิดีโอเอาไว้เลยค่ะ แถมทีมงานได้ติดชื่อเข้าไปหลายชื่อเลย ค่อยๆปล่อยลูกโป่งขึ้นไปบนท้องฟ้านาน 10 นาที แล้วเดี๋ยวเอาลงมาดูกันค่ะว่าจะขึ้นไปสูงแค่ไหนโอ้ยตื่นเต้นมาก คลิปที่ได้จะเป็นยังไง ถ่ายติดอะไรบ้างเนี่ย เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเหลือชื่อของใครบ้าง ทุกคนเห็นคลิปนี้ตอนถ่ายไปนานแค่ไหน คอมเมนต์ชื่อกันไว้เลย หาทำมากติดมือถือขึ้นไปกับลูกโป่ง คลิปนี้มาดูกันเลยค่ะ ว่าจะถ่ายติดอะไรมาบ้าง เราได้ทำการปล่อยลูกโป่งขึ้นไปบนท้องฟ้านาน 10 นาที โดยผูกเชือกติดลูกโป่งไปนะคะ ลูกโป่งจะได้ไม่ตกหายไปจ้า เราได้ติดชื่อคนดูและมือถือขึ้นไป ถ้ามีคลิปหน้าอยากให้ติดอะไรขึ้นไปอีกคะครบ 10 นาทีแล้วค่ะทุกคนรีบดึงลงมา ตอนนี้บอกเลยตื่นเต้นมากค่ะ จะเหลืออะไรบ้างคะเนี่ย มือถือจะยังอยู่ไหมโอ้โหโล่งอกไปค่ะ มือถือยังอยู่ นี่คือชื่อคนดูที่เราติดขึ้นไปแล้วเหลือลงมา บางชื่อก็หลุดออกไปแล้ว ทุกคนลองไปดู EP 1เลยนะคะ ว่าตอนแรกมีชื่อใครบ้าง ตอนนี้เหลืออยู่แค่นี้แล้วจ้า มีคนบอกว่าอยากให้ลอยตุ๊กตา งั้นเราลอยตุ๊กตาให้ก่อนเลยค่ะ ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่จังหวัดอะไร ใครเห็นตุ๊กตาตัวนี้บอกหน่อยนะคะ จะรีบตามไปหาเลย ส่วนคลิปที่ได้จากมือถือก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า ได้ภาพมุมสูงเหมือนถ่ายจากโดรนเลยเฮ้ยทุกคนเห็นอะไรแปลกๆไหมคะเนี่ย